ยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งโหด นี่คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังจากได้เห็นฟอร์มการเล่นของฟิล โฟเด้น ดาวรุ่งอัจฉริยะจากแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ซึ่งในฤดูกาลนี้ ฟิล โฟเด้นพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดด และเพิ่งซัดเพิ่มเป็น หก ประตู ในแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตัน สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ผ่านมา โดยในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเกี่ยวกับดาวรุ่งอัจฉริยะที่มีชื่อว่าฟิล โฟเด้น ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเรื่องราวของเขา ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องฟุตบอลจ้ากันหน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ ฟิล โฟเด้น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพัน ณ เมืองสต็อกพอร์ต ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ลงเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ ซิตี้ และทีมชาติอังกฤษในตำแหน่งมิดฟิลด์ ซึ่งเขายังสามารถลงเล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก หรือกองหน้าในระบบฟอลส์ไนน์ได้อีกด้วย ฟิล โฟเด้น ถือว่าเป็นผลผลิตในระบบอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้อย่างแท้จริง โดยเขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในปี สองพันเก้า ตั้งแต่เขาอายุเพียงแค่ เก้า ขวบ ซึ่งเขาใช้เวลาบ่มเพาะฝีเท้าอยู่ แปด ปีในอะคาเดมี่ และก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ซึ่งฝีเท้าของฟิล โฟเด้นนั้นเป็นที่เลื่องลือในวงการฟุตบอลอังกฤษมาอย่างยาวนาน และมันกำลังจะถูกขัดเกลาต่อโดยโคตรกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลา มอบหมายให้ดาบิด ซิลบา เป็นผู้ถ่ายทอดทัศนคติและเทคนิคการเล่นให้กับฟิล โฟเด้น ซึ่งการได้เรียนรู้จากสุดยอดมิดฟิลด์อัจฉริยะคนหนึ่งของโลกอย่างดาบิด ซิลบา ทำให้ฝีเท้าของฟิล โฟเด้นพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด และทั้งสองก็เกิดความผูกพันดั่งศิษย์และอาจารย์ จนฟิล โฟเด้นยกให้ดาบิด ซิลบาเป็นไอดอลตลอดกาลของเขา ซึ่งฟิล โฟเด้นลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในเกมอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนซิตี้พบกับเฟเยนูร์ดในปี สองพันสิบเจ็ด และต่อมาเขาลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอีก ห้า นัดในซีซั่นดังกล่าว ก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบแปด ฟิล โฟเด้นได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้น และยิงได้ถึง เจ็ด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในทุกรายการที่ลงเล่น ซึ่งปีถัดมาในปี สองพันสิบเก้า ฟิล โฟเด้นในวัย สิบเก้า ปี ก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งนักเตะสำคัญให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลา โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ยิงไป แปด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ และในฤดูกาลปัจจุบัน ฟิล โฟเด้นก้าวขึ้นมาทำหน้าที่นักเตะตัวหลัก แทนที่ไอดอลของเขาอย่างดาบิด ซิลบาได้อย่างหมดจด ด้วยฟอร์มที่โหดเกินเด็กวัย ยี่สิบ ปีไปไกล ทั้งการลากเลื้อย มันสมองในการเล่น การทำประตูและการแอสซิสต์ จนเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องออกมาชมเขาผ่านสื่อว่า ผมเห็นผู้เล่นมากมายในชีวิต ผมเคยสอนนักเตะที่เหลือเชื่อมากมาย ทั้งเมสซี่ ชาบี้ และอินเนสตา ซึ่งฟิล โฟเด้นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เหลือเชื่อเหล่านั้น โดยในฤดูกาลนี้ ฟิล โฟเด้นลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ในนามทีมชาติ ฟิล โฟเด้นลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาแทบจะทุกชุด ไล่ตั้งแต่ทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขาคงจะหนีไม่พ้นการพาทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเจ็ด คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปมาครองได้สำเร็จ และฟิล โฟเด้นยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้นไปครองได้อีกด้วย สำหรับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ฟิล โฟเด้นลงเล่นไปแล้ว สอง นัด ซึ่งเขาทำไปได้ถึง สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยแมตช์ที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้น แมตช์ที่ทีมชาติอังกฤษถล่มเอาชนะทีมชาติไอร์แลนด์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก ซึ่งในเกมนี้ ฟิล โฟเด้นโชว์ฟอร์มได้โคตรโหด โดยการยิงไปถึง สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนั้นไปครอง ซึ่งสำหรับฟิล โฟเด้นแล้ว นับตั้งแต่ก้าวเข้ามาในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ตั้งแต่ เก้า ขวบ เป้าหมายสำคัญในชีวิตของเขา คือการก้าวขึ้นไปเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ให้ได้ ซึ่งจากฝีเท้าที่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแฟนบอลทุกคน ตำนานของแมนเชสเตอร์ ซิตี้คนต่อไป คงหนีไม่พ้นเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าฟิล โฟเด้นอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับตัวของฟิล โฟเด้นกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ